ผม ส่วนหน้านะคะ วิธีตัดส่วนหน้า หลังจากที่ด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้หยิกเลย
ผมอยากโศกหยิกง่ายมาก
<laughs> หยิกมากอ่ะ
ม้วนหน้าหยิกเลย
หยิกเลย ผมหยิกไม่ใช่ผมอยากโศก
เตรียมผมให้ เปียกให้ ตรงก่อน กรีดมา1 เซน นะคะ
ใจนึกว่าจะแบบช่อเดียวชับเลยเอาไม่ใช่
ที่เหลือกรีด ใหม่
ทางลัด
ดึงมาค่ะเหมือนเดิมดึงมาเชื่อมกับ ด้านหลังอย่างนี้ นี่ ส่วนหน้าเนี่ยเดิมเนี่ยทรงเดิมเขาเนี่ยส่วนหน้าเขาไม่ได้ยาวอะไรมากเลยเพราะฉะนั้นจุดเทของด้านหน้าเขาเนี่ยก็จะไม่เทมากเท่าไหร่นะคะ
ไม่เทมาก
เราก็ดึงมาเนี่ย นี่เกณฑ์ นะคะเราก็ได้ตัดแค่นี้แหละ อันนี้ที่มันมาไม่ถึงเกณฑ์เนี่ยก็ปล่อยมัน ร่วงลงไปนะคะแต่คนที่เขายาวอยู่แล้วเนี่ยเราจะต้องดึงมาตัดเท่ากับเกณฑ์นะ อย่าไปแบ่งตัดทีเดียวช่อเดียวเลยนะเอา ทีละน้อยๆเนี่ย ดึงมาเห็นเกณฑ์ไหมคะ ได้ตัดแค่นี้เอง ยกตามแนวผมนะคะ ถ้าแบบนี้0 องศาไม่เอา0 องศาเราจะให้มันออกมาดูเป็นผมซอยปลายซอยด้วยเราก็จะยก เพราะถ้า0 องศามันจะเป็นบ๊อบมาตรฐาน อันนี้เราเป็นบ๊อบทุยบ๊อบสมัยนิยม ดึงมา ได้ตัดแค่นี้เอง เดี๋ยวขออนุญาตปล่อยหมดเลยเพราะว่า ผมมีน้อยมาก แค่นี้ คือสรุปได้ว่าลูกค้าคนนี้ส่วนหน้าเนี่ยแทบไม่ได้ตัดเลย นะคะเนี่ย
ป้า
สงสัยค่ะ
ค่ะ
ด้านหน้าเราไม่ต้องดึงมาตรงกลางตรงนี้
มาไม่ถึงค่ะเนี่ย
อ๋อ แต่ถ้ายาวนี่เราก็ดึงมาแนวเดิม
เราจะดึงส่วนหน้าเนี่ยมาเชื่อมกับด้านหลังใบหู
อ๋อ
เพื่อที่จะให้
หลังไป
เส้นเนี้ยเนี่ย เส้นด้านหลังใบหูเนี่ยกับด้านหน้าเนี่ยมันเชื่อมกันนะคะ เอาไกด์ไลน์ หลังใบหูตรงนี้ค่ะไม่ต้องมาถึงนี่นะคะ เนี่ยเอาส่วนหน้ามาเนี่ยมันจะได้เชื่อมกัน อย่างนี้ นะคะ พอตัดเสร็จ ด้านหน้ากับจุดด้านหลังใบหูเนี่ย
เชื่อม
มันจะเชื่อมกันเพราะว่าไอ้จากด้านหลังใบหูกับด้านหลังเนี่ย มันเชื่อมกันอยู่แล้วตั้งแต่เราตัดขั้นตอนแรกด้านหลัง นี่ค่ะ
อืม
เอามันมาแค่หลังใบหูก็พอละเนี่ยค่ะเนี่ย อ่ะ
ปิด